คุณผู้ชมคะเรื่องของจิตสำนึกของภาคธุรกิจในการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะตัวชี้วัดก็คือการลดการปลดปล่อยคาร์บอนเป็นระเบียบโลกใหม่ที่อาจจะสร้างแรงสั่นสะเทือนไปสู่ผู้คนทั้งโลกได้ค่ะอุตสาหกรรมการบินก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะการบินไทยเป็นองค์กรธุรกิจหนึ่งที่ประกาศตัวว่าจะเป็นการบินเพื่อสิ่งแวดล้อมและก็จะสนับสนุนพันธกิจของรัฐบาลในการตั้งเป้าลดคาร์บอนให้เป็นศูนย์ให้ได้ในปี 2050 ค่ะแต่ช่วงเวลาที่เรากำลังพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่ณวันนี้เพียงพอแล้วหรือยังสำหรับการบินไทยคิดยกกำลังสองในวันนี้พูดคุยเรื่องนี้กับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะอาจารย์มองโอกาสและความท้าทายในการลดคาร์บอนของการบินไทยว่าน่าจะทำได้ไหมคะ
นี่จะเป็นโจทย์ท้าทายสำหรับการบินไทยนะครับว่าไปแล้วทุกธุรกิจต่อไปในโลกนะครับจะถูกตรวจสอบจากรัฐบาลจากสังคมนะครับว่าก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะการปล่อยคาร์บอนครับธุรกิจสายการบินโดยเฉพาะการบินไทยของเราก็คงหลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะอยู่ในการตรวจสอบเหล่านี้ครับ
เป้าและเครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่ไปด้วยกันได้ไหมคะอาจารย์
อุตสาหกรรมการบินนะครับถือเป็นอุตสาหกรรมที่ถือว่าปล่อยคาร์บอนไม่ค่อยมากนะครับเพียง 2-3% ของปริมาณคาร์บอนแล้วก็ก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยทั่วโลกครับแต่ว่าอุตสาหกรรมนี้ถูกมองว่ามีวิธีการอื่นในการเดินทางได้การเดินทางด้วยเครื่องบินเป็นวิธีการเดินทางแบบฟุ่มเฟือยนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีแรงกดดันให้ลดการปล่อยคาร์บอนและก็ก๊าซเรือนกระจกอย่างมากครับโดยจะต้องปลอดคาร์บอนนะครับในปี 2050 ครับซึ่งธุรกิจสายการบินต่างๆก็พยายามจะใช้น้ำมันอย่างยั่งยืนครับเช่นที่การบินไทยจะพยายามใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนที่เรียกกันว่า SAF ตัวนี้นะครับ และประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะสหภาพยุโรปก็จะเริ่มเก็บภาษีคาร์บอนกับเที่ยวบินที่บินเข้าบินออกยุโรปด้วยครับคำถามก็คือแล้วการบินไทยพร้อมแค่ไหนกันครับ
ในแต่ละเที่ยวบินปลดปล่อยก๊าซออกมามากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
ทีมวิจัยของ TDRI นะครับได้ทดลองนะครับว่าถ้าเราจะบินตอนช่วงสงกรานต์นะครับไปเที่ยวปารีสฝรั่งเศสนะครับโดยเป็นการบินขาเดียวในวันที่ 11 เมษายนนี้นะครับ แต่ละสายการบินจะปล่อยคาร์บอนมากหรือน้อยขนาดไหนครับเทียบเป็นกิโลกรัมต่อคนนะครับการบินไทยนะครับซึ่งบินจากกรุงเทพไปปารีสโดยตรงนะครับชั้นประหยัดก็ถือว่ามีการปล่อยคาร์บอนแต่ละคนเกือบ 1 ตันนะครับในขณะที่ถ้าเป็นชั้นธุรกิจนะครับก็จะยิ่งปล่อยคาร์บอนเยอะแต่ละคนปล่อยเกือบ 4 ตันในขณะที่สายการบินอื่นๆในภูมิภาคนะครับที่ออกจากกรุงเทพแล้วก็ไปจบลงที่ปารีสแบบเดียวกันปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าเยอะเลยนะครับทั้งๆที่สายการบินเหล่านั้นนะครับไม่ใช่สายการบินที่บินตรงแต่ไปแวะ 1 จุดเสมอแสดงว่าการบินไทยนะครับปล่อยคาร์บอนมากกว่าหลายๆสายการบินครับและการบินไทยนะครับก็ยังมี ตั๋วที่ราคาแพงกว่าชาวบ้านเขานะครับเพราะฉะนั้นการที่การบินไทยปล่อยคาร์บอนเยอะก็จะกลายเป็นจุดสำคัญครับที่จะทำให้การบินไทยเสียความสามารถในการแข่งขันครับ
แล้วสายการบินอื่นๆก็คงจะยืนอยู่บนโจทย์คล้ายๆกันเขาจัดการปัญหานี้ยังไงคะ
ถ้าจะลองเปรียบเทียบการบินไทยนะครับกับสายการบินหนึ่งนะครับคือ Air Asia ต่อผู้โดยสารคนหนึ่งถ้าบินไป1กิโลเมตรนะครับการบินไทยปล่อยคาร์บอน122-123 กรัมนะครับในขณะที่ Air Asia ปล่อยเพียง83ครับและการที่ปล่อยมากแบบนี้ส่วนหนึ่งนะครับก็มีสาเหตุจากการที่ Air Asia เป็นสายการบินแบบประหยัดนะครับการเปรียบเทียบตรงๆจึงอาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมสักเท่าไหร่เพราะคือสายการบินที่บินไกลกับสายการบินที่บินใกล้เปรียบเทียบกันนะครับ แต่โดยรวมๆนะครับเราก็จะเห็นว่า Air Asia นะครับมีจุดที่น่าสนใจ ในการบริหารการจัดการการบินต่างๆที่ลดคาร์บอนได้เยอะครับอย่างแรกก็คือฝูงบินของ Air Asia นะครับมีอายุไม่มากเครื่องบินแต่ละลำมีอายุโดยเฉลี่ยประมาณ9ปีครับด้วยการที่เป็นเครื่องบินใหม่ แล้วก็เลือกเครื่องบินที่ประหยัดน้ำมันนะครับส่วนนี้ก็ช่วยได้ส่วนสำคัญแล้วครับ Air Asia เองก็มีผู้โดยสารเต็มลำเกือบทุกเที่ยวบินครับซึ่งทำให้ตัวหารนะครับของผู้โดยสารนั้นเยอะก็แปลว่าแต่ละคนก็จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่เยอะด้วยนะครับและที่น่าสนใจที่สุดครับ Air Asia ก็มีประสิทธิภาพในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงทุกเม็ดแบบเต็มที่เลยนะครับทุกสายการบินรวมทั้งการบินไทยและก็ Air Asia นะครับในอนาคตก็คงสามารถใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแบบยั่งยืนซึ่งจะปล่อยคาร์บอนลดลงได้สามารถซื้อคาร์บอนออฟเซ็ตได้ครับแต่สายการบินที่มีประสิทธิภาพมากกว่าก็จะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าและก็ต้องเสียเงินซื้อคาร์บอนออฟเซ็ตที่น้อยกว่าด้วยครับ
วิธีการใช้น้ำมันแบบบินอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยค่ะอาจารย์ถ้าจะชี้ให้เห็นภาพนี่เขาใช้กันยังไงคะอาจารย์
ถ้าไปดูกรณีของแอร์เอเชียนะครับเช่นตอนเขาจะบินขึ้นนะครับก็ต้องวิ่งไปก่อนหรือที่เรียกว่าแท็กซี่นะครับเขาก็แท็กซี่ด้วยเครื่องยนต์เดียวนะครับตอนขึ้นแล้วก็ตอนลงซึ่งวิธีแบบนี้นะครับแปลว่าต่อนาทีหนึ่งนะครับเขาจะประหยัดน้ำมันได้7ลิตรปีหนึ่งก็ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ลดคาร์บอนได้ ประมาณ 1,600 ตันครับตอนบินขึ้นนั้นก็มีวิธีการปรับให้อากาศไหลเวียนที่แตกต่างออกไปก็ประหยัดน้ำมันต่อเที่ยวได้3ลิตรลดเอกสารต่างๆที่เป็นคู่มือนักบินนะครับก็จะลดได้ทำให้แต่ละเที่ยวประหยัดน้ำมันได้อีกดูแต่ละส่วนแต่ละส่วนมันไม่ได้เยอะครับแต่มันเป็นการเก็บเล็กผสมน้อยมีสลึงพึงประจบให้ครบบาทครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆสายการบินอย่างแอร์เอเชียครับก็จึงมีประสิทธิภาพสูงมากประหยัดน้ำมันได้มากและปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาน้อยมากด้วยครับ
เรายังพอมีโอกาสที่จะปรับตัวได้ทันท่ามกลางเวลาที่มันเหลืออยู่น้อยแบบนี้ไหมคะอาจารย์
การบินไทยนะครับหรือป้าม่วงของเรานะครับก็มีโจทย์ที่น่าห่วงไม่น้อยเลยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับราคาค่าโดยสารก็ถือว่าค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับสายการบินคู่แข่งครับและก็ยังปล่อยคาร์บอนออกมามากด้วยเพราะฉะนั้นนะครับยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะครับก่อนที่ประเทศต่างๆโดยเฉพาะสหภาพยุโรปจะเก็บภาษีคาร์บอนและยังมีเวลาอยู่นะครับก่อนที่ องค์การการบินระหว่างประเทศหรือว่า ICAO นะครับจะบังคับให้สายการบินต้องซื้อคาร์บอนออฟเซ็ตกรณีที่ปล่อยคาร์บอนมากเกินไป ซึ่งจะยิ่งทำให้ต้นทุนสูงขึ้นครับ แม้ว่าส่วนนี้ยังพอมีเวลาเหลือนะครับ แต่เริ่มมีผู้โดยสารนะครับที่เป็นคนที่สนใจสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ที่เวลาเขาจองตั๋วเครื่องบินนะครับเขาจะดูด้วยว่าแต่ละเที่ยวบินนั้นปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ และถ้าเกิดราคาสูสีกันนะครับความสะดวกอย่างอื่นสูสีกัน ปัจจัยที่เขาจะเลือกก็คือสายการบินนั้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ของการบินไทยที่ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ครับ แต่ต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วยความเร่งรีบครับ
ดูแล้วยุทธศาสตร์ในการเป็นสายการบินแห่งชาติที่มีความยั่งยืนเนี่ยไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ ต้องรีบเพื่อให้ทันกับระเบียบโลกใหม่เพื่อความอยู่รอดของสายการบินด้วย วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณครับ